นะ มา ออกมาเลยลุย ครับมื้อนี้ มื้อนี้อยู่ที่ อยู่ไสเนาะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายนะครับมื้อนี้ มีโอกาสมาเที่ยวนะครับก็เลย พาเด็กน้อยมาก็เลย ถือโอกาสนะครับเข้ามา พาชมนะครับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ไปทางไหนล่ะ มา ออกมา มีปลาอย่างนี้เนี่ย โอ้ยปลาน้อยเลย ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน มาครับมา เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศเอาให้ทั่วเลยครับ นี่ครับ ปลายังล่ะนี่ปลายังนี่ฮะ ปลายังเดี๋ยวอ่านเบิ่งอ่านเบิ่งครับ อันนี้เป็น ปลาที่อาศัยอยู่ใน ลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ อันนี้เป็นปลาปลาแม่น้ำโขงนะครับเป็นปลาแม่น้ำโขง นะครับ อ่าเป็นปลาแม่น้ำโขง นะ มาเบิ่งเรื่อยๆครับเบิ่งเรื่อยๆ โอ้ ถ่ายเอาเลยถ่ายเอาดิ เห็นวะเห็นตัววะ ตัวบักใหญ่เลย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลาที่อาศัยในแม่น้ำโขงนะครับนี่ ครับ นี่ ปลาตะเพียนปลาอย่างเนี้ยหลาย หลายอย่างนะครับ นี่ครับ โอ้ สุดยอดสุดยอดครับ นี่ครับ ปลาอย่างละปลาบึกบ่ นะครับ
หันหน้ามา พี่หันหน้ามา
มาพี่ครับมาเบิ่งในอุโมงค์ปลากันนะครับ โอ้ไปนะ มาครับมาเบิ่งอุโมงค์ปลากันนะครับ
บุ๊กอะไรรู้ไอ้อะไรรู้จักอะไร
นะครับกับบรรยากาศนะครับ มืดมืดแล้วครับมืดมืด เบิ่งปลา เห็นปะเห็นปะ มาครับมาเรื่อยๆครับเรื่อยๆ มืดเลยเห็นปะ โอ้เมืองพญานาคเลย เมืองพญานาควะ ไกลๆเลยไกลๆเลย ไกลๆเลยเห็นปะ เมืองพญานาคกับเมืองใต้น้ำ มาครับมา บรรยากาศโดยรวมนะครับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ ที่หนองคาย นะครับทางออก เอา ทางออกทางคุณตัวไหน ทางออกทางพี่ทางออกทางพี่มา เออมาเบิ่งกันดีเลย การแสดงโชว์ใต้น้ำนะครับวันปกติ รอบบ่าย สิบสี่นาฬิกานะครับ มื้อนี้น่าจะเป็น รอบบ่ายนะครับเสาร์อาทิตย์ ก็จะมีรอบ เช้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็รอบ รอบบ่ายสิบสี่ นะครับเป็นการโชว์ใต้น้ำนะครับ ของใน ของสวนน้ำนี่นะครับ อันนี้เป็นสิบอันดับปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับอันนี้น่าจะเป็นปลาบึกนะครับ แล้วก็ ปลากระเบน นะครับแล้วก็มีปลาอย่างนี้เขาเรียกปลาอย่าง ปลาลิกเตอร์นะครับ แล้วก็ ปลาฉลาม ปลาเป็ดจีนนะครับ นี่ นะครับปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก อันนี้เป็นสิบอันดับ นะครับปลาน้ำจืด ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอันเดียวกันนะครับอันเดียว นะ อันเดียวกัน ครับ ไป พี่ครับ อันนี้ เป็นจุดที่เขา แสดงนะครับเป็นการจุดที่โชว์นะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็น่าจะเป็นมีแต่รอบบ่ายนะครับ รอบเช้าบ่มี มาครับมาเอาให้สุดๆนะครับ เอาสุดๆ โอ้ ครับ อันนี้เป็นซากปลา ปลาอย่างบุ นะครับ โอ้อ้วนคักเลยวะ อ้วนนะ
กูไม้ไปลอยอะไรอยู่นั่น
ครับมื้อนี้ก็ คนหลายนะครับคนหลาย มีรถทัวร์มาลงหลายนะครับ นี่ไม่ยังเนี่ย ประวัติ ประวัติปลานิลเข้าสู่ประเทศไทยครั้งแรกอ้าว ปลานิลที่เข้าสู่ประเทศไทยครั้งแรกนะครับ นี่ก็โอ้หลายอย่างนะครับน่าจะอ่านยากอยู่นะครับ ปลาเศรษฐกิจน้ำจืดที่นิยมเลี้ยงในประเทศไทยนะครับนี่ครับมี ปลาคอปลา ปลานิ่นนะครับปลาแรด ปลาหมอ นี่ครับปลาที่ สมเด็จจักรพรรดิอากิโตะ นี่อย่างนี้ครับ เมื่อวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยแปดจำนวนห้าสิบตัวนะครับตอนนี้ครับ น่าจะเป็นการนำปลานิลเข้ามาเลี้ยงครั้งแรกนะครับ นะครับ กระดูกปลา โครงปลา ครับ อันนี้เป็นโครง โครงกระดูกปลาบึกนะครับ โครงกระดูกปลาบึกโครงข้างในมันนะครับ นะ เป็นโครงกระดูก ข้างในมันนะครับ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ ไปเอา น่าจะเป็นทางออกแล้วทั้งนี้ นะครับ น่าจะเป็นทางออกแล้ว โดยรวมก็จะเป็นสิครับมีบ่อมีหยังมีน้ำ แล้วก็มีปลานะครับ อ่าโดยรวมนะครับแต่ว่าเฮาก็บ่สามารถที่ นั่นได้เนาะ เอา ถ่ายรูปเอาอันหมอนั่นเนี่ยหมออ้อยนั่นเนี่ย หมออ้อยนั่น <laughs> ฮะ อันนี้ยังทางออกบ่เนี่ย แล้วก็
ทางออกเนี่ย
ทางออกบ่เนี่ย ไปทางออก นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ จะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า ฮะ
แม่กูท่าแกมันเนี่ย
โอ้สิกินข้าวอยู่นี่บ่ อ๋อ เอาก็เอาส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับก็โอเคครับขอบคุณหลายๆครับผม